การเล่นลูกสองมือล่าง การเล่นลูกสองมือล่าง หรือที่เรียกทั่วไปว่า under เป็นทักษะที่ใช้เล่นวอลเลย์บอลมากที่สุด เพราะใช้ในการรับลูกเพื่อเปิดเกมรุก การยืนเตรียมพร้อมเพื่อเล่นลูกสองมือล่างมีดังนี้ ยืนเท้าแยกห่างกันประมาณช่วงไหล่หรือมากกว่าช่วงไหล่เล็กน้อย ย่อเข่าทั้งสองให้เข่าเสมอหรือเลยปลายเท้า โล้ตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย ยกมือทั้งสองขึ้นประมาณระดับเอว ยืนให้ปลายเท้าเสมอกัน หรือยืนเท้านำเท้าตามก็ได้ ยกส้นเท้าขึ้นเล็กน้อย ตามองลูกบอลตลอดเวลา ขณะที่จะรับลูกจะต้องทำให้นิ้วหัวแม่มือชิดกัน และแขนเหยียดตึง การทำให้นิ้วหัวแม่มือชิดกันมีหลายวิธีดังนี้ ฝ่ามือทั้งสองช้อนกัน กำมือทั้งสองข้าง แล้วเอานิ้วหัวแม่มือมาชิดกัน กำมือข้างหนึ่ง แล้วเอามืออีกข้างหนึ่งมาโอบข้างที่กำมือ ฝ่ามือมาชิดกันคล้ายพนมมือ เมื่อนิ้วหัวแม่มือมาชิดกันแล้ว ให้หักข้อมือลง นิ้วหัวแม่มือชี้ลงพื้น จะทำให้แขนเหยียดตึง ผู้เล่นถนัดแบบใดก็เลือกนำไปใช้ตามความต้องการ